สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาก็อยู่กันที่ไร่ข้าวโพดคือเก่าครับ มื้อนี้ก็ที่มาแนะนำวิธีทำให้ข้าวโพดของเฮาได้ผลผลิตสูงครับ ว่าต้องมีวิธีจัดการจั่งใดครับ วิธีแรกก็คือการกำจัดวัชพืชครับ เพราะว่ามันที่เป็นตัวที่เฮ็ดให้ข้าวโพดของเฮานี่บ่เจริญเติบโตได้เต็มที่ครับ วัชพืชมันก็สิมาคอยแย่งอาหารครับ บ่ว่าสิเป็นหญ้าปากควาย หญ้าจระเข้จอบดอกใหญ่ หญ้าจระเข้จอบดอกน้อยครับ แล้วก็ผักขะโยง ผักหญ้าดอกขาวจั่งซี้ครับ อันดับแรกเราก็ใช้แรงงานคนก่อนครับ เพราะว่าเราบ่ต้องใช้สารเคมีก็ใช้แรงงานคนก่อน หรือบ่ก็เอารถไถก่อนครับ รถไถในร่องกลางเลยครับ เพื่อว่าที่แรงงานเราก็สิได้ใช้แรงงานน้อยอะครับ ร่องกลางเพราะว่ารถเราไถเข้าไปแล้ว ถ้าเราใช้แรงงานคนบ่ไหวกับเครื่องจักรก็บ่ไหวจั่งซี้ก็สามารถที่ใช้พวกยากำจัดหญ้าครับ พวกหญ้าปากแคบปากกว้างประมาณนี้ครับ ยาที่ที่มาแนะนำก็คือ ยาอะลาคอสครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ ในอัตราก็ร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยห้าสิบมิลลิลิตรต่อน้ำยี่สิบลิตรครับ อีกตัวหนึ่งก็เมโทลาคอครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ในอัตราร้อยห้าสิบถึงสองร้อยมิลลิลิตรต่อน้ำยี่สิบลิตรคือกันครับ และอีกตัวหนึ่งก็เป็นอะเซโทคอห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ในอัตราแปดสิบถึงร้อยยี่สิบมิลลิลิตรต่อน้ำยี่สิบลิตรคือกันครับ อีกตัวหนึ่งก็ไกลโฟเซตครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ ใส่ก็ร้อยยี่สิบถึงร้อยหกสิบมิลลิลิตรต่อน้ำยี่สิบลิตรครับ เวลาฉีดพ่นนี่ดินเขาก็ต้องเปียกชุ่มอยู่ด้วยครับ เพราะว่าสารเคมีพวกนี้มันจะได้ดูดซึมลงไปได้ เฮ็ดให้วัชพืชของเขาตายได้ครับก็ที่ประมาณนี้ครับ ตามที่เห็นเลยครับ วัชพืชตายเรียบ ข้าวโพดเขาก็ยังอยู่ครับ แล้วข้าวโพดเขาก็ต้องมีอายุประมาณ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด วันแล้วครับ เพื่อความแข็งแรงของต้นข้าวโพดของเขาครับ แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งที่แนะนำครับ ก็ที่เป็น คีโอโปครับ แบบนี้เขาสิขายเป็นชุดเด้อครับ ชุดหนึ่งก็จะมี คีโอ ร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ทาซีแม็กโปเก้าร้อยกรัม แล้วก็เบสมอสสองร้อยมิลลิลิตรครับ สารพวกนี้ก็จะเป็น สารกำจัดและคุมวัชพืชครับ เวลาฉีดก็อย่างที่บอกแหละครับเราก็ต้องฉีดเวลาดินมันเปียกชุ่มอยู่ครับ เพื่อให้วัชพืชของเราดูดซึมสารเข้าไป เพื่อทำร้ายตัวเองอะครับ เวลาใส่สารคีโอโปนี่ก็ ชุดหนึ่งก็ที่ฉีดได้ประมาณหกไร่นะครับ ชุดนี้ก็ที่ฉีดได้ทั้งหญ้าใบแคบใบกว้างครับหญ้าใบแคบกับหญ้าตีนกาหญ้าตีนนก หญ้าตีนติดหญ้าปากควาย หญ้านกสีชมพูหญ้าดอกขาว ประมาณนี้ครับใบกว้างกับมีสาบม่วงหญ้ายาง ผักเบี้ยหินผักเบี้ยใหญ่หญ้าท่าพระ ผัก บาบไล่หนามกระสุน ปอวัชพืชประมาณเนี่ยครับ คลิปนี้ก็หวังว่าที่เป็นประโยชน์บ่มากกันหน่อย สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นำเด้อครับ นี่แหละครับเวลาเฮาบ่มีวัชพืชมาแย่งต้นข้าวโพดมันก็ที่เฮ็ดให้ข้าวโพดเฮางามครับ ออกฝักสวยงามเลยครับ ก็ที่ทำให้ได้น้ำหนักดีครับ ได้ราคา บ่ขาดทุนครับขอบคุณครับ